คนใหม่
เพื่อนได้ยินเสียงชัดไหมครับ
เธอไม่ต้องเสแสร้งได้ไหม
ก็ขึ้นมา
ถ้าหากเธอ
เพื่อ เพื่อเก็บเวลา เพราะผมห่างห่างหายไปนานกับ YouTube ก็ขึ้นมาหน่อย ก็ ฟังหลายๆช่องหลายๆข่าวก็ เพื่อนๆก็ขึ้นขึ้นขึ้น ผมฟังหลายหลายหลายช่องนะ พวกสีกาตอนนี้ก็เปิดเพลง ก็เพื่อนๆทุกคนก็ ตอนนี้น้องโคกสีกาขึ้นป๋าหนุ่ยขึ้นก็สวัสดี ผมขึ้นมาเก็บเวลาหน่อยนึงครับอืมอืมอืม ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนตัวตนของล่าความจริง Channel ก็คือช่อง นี่คือตัวตนตนผม ก็ ตอนนี้ ก็ดีใจที่ น้องแอดเนยได้ออกจาก โรงพยาบาลแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยพักผ่อนมากๆก็เพื่อนๆในความถี่ทุกคนคิดถึงน้องแอดเนย ส่วนข่าวข่าวของไอ้อืมจำเลย ก็เป็นไปตามข่าว ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาผมจะทำเวลาสักครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมง
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
ผมจะเปิดเพราะอันนี้ผมผมไม่ผมไม่สามารถเห็นคอมเมนต์ได้
จะคอยเป็นผ้าห่ม
ผมจะเปิด
จะคอยเป็นหมอน
ผมจะ ผมจะใช้สองอัน
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
ส่วนใน
จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอน จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอน จะคอยเป็นนาฬิกาจะ
ก็ผมเปิด ของไอ้นี่ผมยังเล่นยังไม่คล่องไงไอ้ อะไรอ่ะอืมอืมอืม ผมเล่นเล่นอยู่สองช่องผมจะเล่นอยู่ ของโน้ตบุ๊กนี่ผมยังเล่นยังไม่คล่อง บางทีใน ผมก็พยายามเล่นนะผมก็จะดู ตอนนี้ใครขึ้นมั่งอะไรมั่งเนี่ยผมก็จะเข้า คือเราก็ติดตามข่าวไปเรื่อยๆผมก็จะติดตามข่าว เออ ส่วนมากผมจะ อ๋อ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 เดี๋ยวเอาใหม่ ตอนนี้ข้อข้อมูลมันหายไง ก็คิดถึงสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยเนื่องจาก ช่วงนี้ อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพายุเข้าฝนตกก็ไปไหนก็ระวังตัว ติดร่มติดแมสไปด้วยครับ ผมก็จะเล่นของผมเนี่ย เพราะถ้า เอาออกโน้ตบุ๊กเนี่ยผมสามารถเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนได้ แต่ณตอนนี้ผมไม่เห็นผมต้องดู ตอนนี้นะแปลก็ขึ้นมาแต่ผมผม เดี๋ยวผมดูหางผมก่อน อืมอืมอืม เมื่อผม ผมยังไม่รู้นั่นเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมยังจะไม่คล่องอ่าอันนี้ผมไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะดูจะได้ผมเห็นคอมเมนต์ โอเค ก็ทีนี้ผมผมผมก็เห็นก็เห็นคอมเมนต์แหละ ก็ทีนี้ผมผมผมก็เห็น โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆ ก็เข้ามาดูคอมเมนต์ได้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ผมช่องผมมันยังยังมียังไม่ยังไม่เท่า เท่าไหร่ไงเพราะผมหยุดหยุดหยุดมานาน กับการ ปีปีกว่ามั้ง ที่ที่ผมหยุดไปเนี่ยปีปีกว่า ก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณ อืม ผมเมื่อคืนฝนตกนะ ในเขตลาดลาดกระบัง นี่ผมก็เพิ่งเพิ่งตื่นมา เพิ่งตื่นมาสักพัก กินกาแฟชงกาแฟกินก็ ขึ้นมา เพราะตอนนี้ผมรู้ว่า เพื่อนๆก็เข้าไปติดตามช่องใหญ่ๆส่วนผมเป็นช่องเล็กๆก็ ผมเข้า เมื่อคืนเข้าเข้าไปหลายๆช่อง หาย เมื่อคืนเข้า เข้าไปดูน้อง อันนี้ แต่ส่วนน้องลักกี้มีตังค์ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนผมก็จะ แต่ผมทำแจ้งเตือนไว้ไงผมกระดิ่งนะแจ้งเตือนว่าเออ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งขากล้องก่อนแป๊บนึง อืม แป๊บนึงแป๊บนึง ของเล่นผมเยอะ ทำนู่นทำนี่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ดูมานั่นนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งขากล้องแป๊บนึงเพราะมัน ยังไงอะ แป๊บนึง อืม โอเค ตั้งได้แล้ว ขอบคุณกำลังใจของเพื่อนๆที่เข้ามาในห้องผมนะห้องล่าความจริงชาแนล ผมก็มาจิก มาตามคดีอ่ะเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนที่ตามตามคดี ไอ้จำเลยทั้งขอสองอืมเราก็พูดมากอะไรไม่ได้เราก็ต้องรอ ศาลยุติธรรมท่านท่านเข้ามาตัดตัดสินเพราะเรา เราก็มีหน้าที่รับรับชม ว่ามันจะออกมาในรูปไหน ของคดี อืมข้อความอันนี้เพราะผมดูไม่ได้ไงผมต้องเชื่อมโยงกับ โน้ตบุ๊ก เพราะผมจะดูคอมเมนต์หน้าโน้ตโน้ตบุ๊กเนี่ยผมผมจะเปิดไว้ เดี๋ยวนี้ผม ถ่ายทอดสดผมใช้ ใช้มือถือ เจ้าตัวตนของล่าความจริงก็เพื่อนๆได้ได้ยินเสียงกันไหมครับ วันนี้ผมใส่บลูทูธ เดี๋ยวถอดบลูทูธก่อน ก็ผมยังเล่นยังไม่คล่องไงยังไม่รู้ว่า ผมจะเชิญเพื่อนแบบไหน จะวางลิงก์ยังไงผมผมก็ไม่รู้บางครั้งเข้าไปในห้อง ห้องน้องแอนนี่แอนนี่ก็วางช่วยวาง ช่องเพื่อนๆก็ช่วยวางกันช่องบางหน่วยก็ช่วยวาง ก็เข้าไปรับฟังรับชมทุกช่อง ช่องที่เรายืนยืนหนึ่งมามาตลอด ยืนหนึ่งมาตลอดครับ ยืนหนึ่งข้างแม่ น้องผู้สูญเสีย เมื่อเมื่อวานก็ชัดแล้วนะ ไออีที่กลับฝั่งอะถามจังเรื่องข้าวข้าวอะ แม่แม่สาก็ออกมาตอบชัดเจนแล้วนะ มันเป็นข้าวเปลือกไม่ใช่ข้าวสาร นะ มึงเป็นผู้ที่กลับลำไปโจมตีแม่สาเรื่องข้าวข้าวข้าวอยู่ไหนข้าวข้าวอยู่ไหนอะนะทำไมมึงไม่มีข้าวแดกเหรอ ถ้าพวกมึงไม่มีข้าวแดกมึงเข้าวัด ลงทานเขามีข้าวข้าวแจกกันนะ กลับลำต้องกลับให้สุดนะมึงกลับครึ่งครึ่งกลางๆนะ มึงกลับเข้ามา ก็เซโนแล้วแหละนะเพราะ ในสังคม YouTube อะเขารู้หมดแหละ นะความคิดเห็นมึงยังไง มึงกลับลำได้ถึงขนาดนี้ ก็ผมก็ ชั่วโมงนี้ก็ยัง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 ตกงานอยู่วันเมื่อวานเป็นวันแม่ไง เมื่อวานก็ เป็นวันแม่ก็ได้ไหว้ไหว้แม่ ระลึกถึงแม่ คิดถึงคนบนฟ้า เพราะท่านจากผมไปหลายหลายปีแล้วแหละ ตอนที่แม่เสียเนี่ยแม่อายุเจ็ดสิบสองเอ้ยแปดแปดสิบสอง พ่อผมเสียตอนอายุท่านได้ห้าสิบ แม่ผมเสียอายุแปดสิบสอง สามสิบกว่าปีอะ ที่พ่อเสียไปแล้วก็แม่แม่แม่มาเสีย ก็ ผมว่า คนเรามันอยู่อยู่ไม่ยั่งยืนยงหรอกนะ ชีวิตคนเราอยู่ทำความดีทำให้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 โลกจำให้โลกจดจำว่า เออบุคคลคนนี้ตายไปอ่ะเขาจะระลึกถึงเออคนนี้เคยสร้างความดีไม่เคยสร้าง ความเดือดร้อน ช่วยเหลือสังคม เป็นมิตร ไม่เคย เอาไงอ่ะ เขาไม่เคยเบียดเบียนใครไง ส่วนบางคนมันก็เนาะหน้ามือเป็นหลังตีนนะพูดตามภาษาชาวบ้านบ้านๆนะ หน้ามือเป็นหลังตีน <coughs> ไม่ถ้ามึงกลับลำอ่ะก็เป็นในสังคมหมู่บ้านเนี่ยหมู่เป็นหมู่บ้านอ่ะมันก็ไม่มันไม่กว้างหรอก นี่มึงเข้ามากลับลำมึงมา เผยสันดานตัวตนของมึงในช่อง YouTube อ่ะ สังคม YouTube กว้างนะ บอกบอกให้รู้ มึงจะเป็นใครเป็นอะไรมึงจะฟ้องกูฟ้องฟ้องไปดิ ช่อง ช่อง ช่องผมไม่ได้หารายได้ช่องผมเข้ามาเพื่อติดตามคดีของน้องผลไม้ก็อีกไม่นาน มันก็หนาวหนาวร้อนๆกันไปหมดแหละ ตอนนี้มันก็เตรียมหาเงินหารายได้เพื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้สร้างเหี้ยสร้างคอนเทนต์กันหนักหนา ก็ ยังไงผมก็ตามข่าวผมจะดูเนี่ยผล กฎแห่งกรรมอ่ะกรรมมีจริง ทุกฝีก้าวที่มันเดินอ่ะสายตาทุกสายตาจับจ้องไปที่มันคอนเทนต์อะไรที่มันสร้างกันมาเฮฮาปาร์ตี้อะไรนะ และพวก ร้อยหกสิบปากเนี่ยนะคอยดูว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ แล้วคำว่าพยานเท็จเนี่ยหนักนะไม่ใช่ว่าจะไม่หนัก ก็ ผมห่างหายไปนานช่องพี่ภูหลนก็ยังไม่รู้ว่าท่าน พี่ภูหลนเป็นยังไง น้องหวานใจกรรมกร ก็ หลายๆช่อง น้องโบ น้องแต้วน้องเดชา น้องโบสายฟาดน้องแต้วสายฟาดน้องเดชาสายฟาด หลายๆช่องสายฟาดพี่ตาแฟมิลี่ก็สายฟาด นะ เขายืนหนึ่งไง โอ้ยก่อนผมรักหมานะรักแมวนะโอ้แต่เดี๋ยวนี้ผมเกลียดชิบหายเห็น เห็นหมาเห็นแมวไม่ได้โคตรเกลียดเลยตามหลักแล้วหมาเนี่ยนะมันรู้คุณคนนะ รู้คนคนซื่อสัตย์คนมีหมาพันธุ์เหี้ยหรือแม่ง แมวก็ แมวก็รักเจ้าของนะ โอ้แต่แมวนี่ยอมรับมันประจบประแจงเก่งโอ้โหแต่มันกลับไปได้โอ้โหสุดโต่งเลย ผมไม่นึกไง ผมไม่นึกว่ามันจะกลับได้สุดโต่ง ก็เดี๋ยวนี้ถ้าออกบ้านก็ต้องเตรียมแมส คนเราถ้าขาดแมสเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยเหมือนตัวตัวประหลาดนะ เหมือนตัวประหลาดเลยแหละ เมื่อวานก็ได้สวดได้อะไรของ ผมดูยันเมื่อคืนน้องอันนี้ขึ้นถึงสี่ทุ่มกว่า ถึงสี่ทุ่มกว่า ชั่วโมงนี้ผมเข้ามาก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ติดตามผม ตอนนี้ช่องผมยังได้ยังไม่ถึงสองร้อยเลยมั้ง เพราะผม ห่างห่างหายไปนานไง ปีกว่าหลังจากประสบอุบัติเหตุตอนนี้ก็ยังตกงาน หางานตอนนี้บอกตรงว่าหาหางานยากไง เพราะผมหางานขับรถ ก็รู้อยู่ชั่วโมงนี้อะไรอะไรมันก็ยาก ผมพักอยู่ แถวลาดกระบัง นี่เดี๋ยวสักพักก็จะออกไปที่ตลาดหัวหัวเข้ ออกไป ดูหาอะไรกินแถวตลาดหัวเข้ เมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะลาดที่ลาด ลาดกระบัง อ่า ก็เยอะเข้ามากัน ก็ขอบคุณเพื่อน ที่เข้ามารับฟังรับชม นี่ก็สิบหกนาทีกว่าเดี๋ยวอีกสักพักผมผมก็ลงผมมันทำเวลาเก็บเวลาสักครึ่งครึ่งชั่วโมง ก็ขอบคุณเพื่อน ที่ให้ให้ให้กำลังใจโดยโดยตลอด ผมจะห่างห่างหายไปนานก็ ผมก็ยังยืน ผมไม่เคยเปลี่ยนนะ ถึงผมตกงาน โอ้พอมันมันกลับข้างโอ้โหยอด ยอดไลค์ โอ้ยหลุด แป๊บนึง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผมจะดึงกลับมา แป๊บนึง เออเดี๋ยวผมดูก่อนใครเอ๊ะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้น ไม่รู้ว่า อืมอืมอืม ผมจะมีสองช่องอ่ะช่องช่องเนี้ยคือว่าผมนั่นแต่ ช่องล่าล่าความจริงอันนี้ผมจะ เป็นช่องไว้ดูคอมเมนต์ เดี๋ยว ล่าความจริง Channel อ่ะจะขึ้น จะขึ้นคอมเมนต์อย่างเดียวผมจะดูคอมเมนต์เพื่อนๆไง ผมจะดูคอมเมนต์เพราะช่องผมไม่ได้ช่องหารายได้อะไร เพราะ ก็คิดถึงเพื่อนๆคิดถึง สังคม YouTube ของเรา ก็อีกคงเร็วๆนี้แหละที่น้องแอดแอดเนยจะขึ้น ความถี่ ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงให้ แอดเนยสุขภาพแข็งแรงดีดีดีก่อน แอดเนยถึงถึงจะขึ้น ชั่วโมงนี้ ฮัลโหล
ชั่วโมงเนี้ย ฮัลโหลชั่วโมงเนี้ย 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 ฮัลโหล
เสียงกล้องเลย เฮ้ยผมปิดลำโพงนะ อ่ะ เปิดสองตัวแล้วเสียงมันก้อง ช่องนี้ที่ผมใส่หัวใจไปล่าล่าความจริงชาแนลเนี่ยที่ไม่มีรูปผมเนี่ย ผมจะเอาไว้ดู เพราะเวลาผมเปิดหาเพื่อนเนี่ยผมจะเปิดสองตัวคือตัวผมกับ ตัวมือถือกับตัวโน้ตบุ๊กเพราะผมจะดูคอมเมนต์ผมจะเขียนตอบตอบกับเพื่อน เมื่อเช้านี้ทานข้าวทานกาแฟกันยังครับเพื่อน เดี๋ยวขอตัวแป๊บ เนี่ยห้องห้องห้องผม บางทีผมนั่งผมก็จะเอาขึ้น เอาขึ้นบนทีวีอ่ะ บางทีผมเห็น ผมก็จะเอาขึ้นทีวี ขึ้นบนทีวีเพราะมัน บางทีก็ขึ้นทีวีบนทีวีบ้างบางทีก็ดูในไอ้ โน้ตบุ๊กไอ้โน้ตบุ๊กนี่ ผมก็จะขาย มันให้ไปเวลาเราซื้อซื้อแพงเวลาขายโอ้โหก็ให้ให้ราคาสุดยอดเลย อืม โน้ตบุ๊กเครื่องเนี่ยผมผมก็จะขายซื้อมาหมื่นหมื่นหมื่นกว่าแต่เวลาไปขายไปอะไรไป จะไปจำนำเนี่ยมันให้แค่เท่าไหร่สองสองพันกว่า ชั่วโมงนี้ผมก็ เดี๋ยวเราก็ต้องหา เดี๋ยวก็กลับกลับเข้ามา ตอนนี้พยายาม ดูหลายๆอย่างหลายๆช่องทางเดี๋ยววันนี้ ผมว่าไปตลาดหัวตะเข้ ไปดูซื้ออะไรมากินแล้วก็ เผื่อก็ออกเดินออกหาหางานแถว ตลาดหัวตะเข้ลาดกระบัง ดีที่ผมผมไม่ผมไม่ดื่มไงแอลกอฮอล์ทุกชนิดเนี่ยต้องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีกว่าที่ผมขึ้นมาผมก็กะขึ้นสักครึ่งชั่วโมง เพราะเพื่อนๆก็อยู่ในช่องใหญ่ เพราะตอนนี้ช่องใหญ่ขึ้นขึ้นเยอะนะวันนี้ขึ้นเยอะ บางทีผม อยู่ห้องไม่ทำแล้วก็ทำนู่นทำนี่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะออกไปนอกผมว่าผมผมจะขึ้นไลฟ์ ไลฟ์เวลาไปตลาดไอ้หัวหัวหัวตะเข้ตลาดเก่าอ่ะตลาดน้ำ ตลาดเก่าหัวตะเข้ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับบางครั้งผมผมไม่เห็นคอมเมนต์ในในนี้เลย ผมไม่เห็นเลยคอมเมนต์ของเพื่อน เนี่ยผมไม่เห็นเลยผมเปิดนั้นผมผมผมก็ยังไม่เห็น มีเพื่อนๆเข้ามาสองคนก็ขอบขอบคุณ ที่ผมไม่ ผมไม่รู้เลยเพื่อน ช่อง อืม เดี๋ยวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชม เข้ามาติดตาม ล่าความจริง Channel ตัวตนล่าความจริง Channel ก็ ตัวตนนี้ก็อีกสักพักเดี๋ยวผมก็ลงละเดี๋ยวจะไปตลาดหัวตะเข้ วันนี้ก็ครึ้มๆมาไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็ ขอบคุณ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วย เนื่องจาก อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะไง พายุเข้าอะไรเข้าก็ เตรียมร่มเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยแมส ตอนนี้ ถ้าออกไปไหนนะไม่มีแมสนี่ ตัวประหลาดเลยนะ เข้าเซเว่นถ้าไม่มีแมสก็เข้าไม่ได้ อะไรทุกอย่าง เราก็ต้องควบคุมตัวเองดูแลตัวเอง ก็ขอบคุณ เพราะในเนี่ยผม ผมไม่เห็นคอมเมนต์เนี่ยผมต้องเปิดโน้ตบุ๊กผมเนี่ย เดี๋ยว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  อ๋อทำไมอ่ะแชทสด เดี๋ยว เนี่ยผมไม่เห็นข้อมูลเลย ผมไม่เห็นข้อความต้องข้อความมันเปิดโน้ตบุ๊กยังไม่เห็นเลยอ่ะ ก็ ก็ครึ่งชั่วโมงนี่ยี่สิบห้านาที ก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไป เพื่อนๆก็จะ เข้ามาตอบรับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาผมไม่รู้ว่าใครเลย ก็คง เพื่อนๆผมที่ติดตาม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเพื่อนๆ ทุกคนทุกสถานีทุกช่อง ขณะเดินทางขอให้ ปลอดภัยในการเดินทางทั้งไปและกลับ ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรง ทุกคน สวัสดีครับไปว่างๆผมจะขึ้นมาใหม่สวัสดีครับ โชคดีทุกคนครับ